โอเมก้า OCEAN เขียนโดย อิสระ and ชน คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชาย โอเมก้าเวิร์ส ตัวละคร ฉาก สถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่สี่ กลิ่นที่หายไป เพียงไม่กี่นาทีหลังจากยาระงับอาการฮีทและกดกลิ่นฟีโรโมนถูกฉีดเข้าสู่กระแสเลือด อาการหนาวสั่นคล้ายคนจับไข้ก็ทุเลาเบาบาง เป็นเวลาเดียวกับเสียงเคาะดังมาจากประตูห้อง โอเชียนปิดกล่องเก็บยาสำคัญ ซุกมาลงไปเก็บเอาไว้ในลิ้นชักใต้เตียง โอเมก้าหนุ่มพาร่างเปลือยขยับลุกไปเปิดประตูห้อง กระทั่งเห็นว่าคนที่กำลังยืนจ้องเขาอยู่เบื้องหน้านั้นเป็นใคร สายตาจึงมองต่ำลงไป คุณนาวี ร่างขาวปราศจากเสื้อผ้าห่มกาย หันกลับไปมองหากางเกงว่ายน้ำที่ถูกถอดกองอยู่บนพื้นห่างไปสัก สามถึงสี่ ก้าว ฉันมารบกวนเวลาส่วนตัวของนายหรือเปล่า ตาคมหลุบมองลงต่ำ เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ใบหน้าหล่อจึงเงยกลับขึ้นมาสบตาเจ้าของห้อง ไม่นี่ครับ คุณนาวีมีอะไรหรือเปล่าครับ เราจะยืนคุยกันตรงนี้จริงๆเหรอ คางกดลงต่ำ ก่อนจะยักคิ้วลงไปให้สิ่งที่ห้อยย่อยระยะอยู่ตรงกลางระหว่างขาหนีบเรียวขาว เชเชิญครับ เงือกหนุ่มเจ้าของห้องขยับเบี่ยงตัวหลบเล็กน้อยเพื่อเปิดทางให้นายจ้างก้าวเข้ามาด้านใน สายตาชะเง้อออกไปยังทางเดินอันว่างเปล่าไร้คนสนิทเดินติดตาม ปกตินายนอนเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอ รอยยับยุยี่ของผ้าปูที่นอนกับผ้าผ่อนใส่นอนไม่เหลือติดกายสักชิ้น ทำให้อัลฟาเจ้าของบ้านพออนุมานคาดเดาได้ไม่ยากนัก ปกติผมต้องใส่ชุดนายเงือกลงไปดำน้ำส่งเจ้านายเข้านอนก่อน จากนั้นผมถึงจะกลับขึ้นห้องแล้วกล่อมตัวเองบ้าง มือดึงบานประตูปิดกลับอย่างเดิม จากนั้นเดินไปคว้ากางเกงว่ายน้ำซึ่งกองทิ้งเอาไว้นำมันไปโยนลงตะกร้าก่อนจะคว้าผ้าเช็ดตัวมาผูกเอวปกปิดเนื้อหนังท่อนล่าง ไม่ให้มันอุจาดตาจนเกินไปนัก ฉันทำให้ชีวิตนายลำบากขึ้นไหม ผมไม่นับว่าการนอนดึกเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของผมมันลำบากนะครับ แค่ตอนเช้าบางทีผมก็อยากนอนตื่นสายบ้างเหมือนกัน แต่วันนี้ดูเหมือนนายไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ฉันคงไม่ได้มารบกวนเวลาพักผ่อนของนายใช่หรือเปล่า ไม่ได้รบกวนอะไรหรอกครับ เพียงแต่วันนี้ผมว่ายน้ำเหนื่อยมากก็เลยอยากนอนเร็วสักหน่อยแล้วตกลงว่าคุณนาวีขึ้นมาหาผมบนห้อง มีธุระอะไรเหรอครับ หรือว่าอยากให้ผมลงไปดำน้ำอีกรอบเปล่า ฉันแค่อยากมาชมเชย โชว์ของนายเมื่อช่วงค่ำทำได้ดีมากเก่งมากเลย ผมดีใจที่คุณชอบโชว์ของผม นายทำได้ยังไงเสกดอกไม้แบบนั้นน่ะ ถ้าผมบอกคุณนาวีแล้วต่อไปผมจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณล่ะครับ มันเป็นเวทมนต์ของพวกเราน่ะ หุ่นเพรียวสมส่วนขยับเข้าไปชิด ยื่นริมฝีปากกระซิบจนเกือบติดใบหู มันเหมือนนายมีเวทมนต์สะกดฉันเอาไว้จริงๆยิ่งเวลาที่นายแหวกว่ายสะบัดหางไปมา นายรู้หรือเปล่าว่าฉันละสายตาจากนายไม่ได้เลย เป็นคำชมที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดเลยครับ แล้วเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงไปว่ายน้ำให้คุณดูมันทำให้คุณนอนไม่หลับหรือเปล่า ไม่ขนาดนั้นหรอก คนมีปัญหานอนหลับยากแซงหันหน้าย้ายสายตาไปมองสิ่งอื่น เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ไหนๆคุณก็ขึ้นมาบนนี้แล้วนอนบนห้องผมก็ได้นะถ้าคุณไม่รังเกียจ โอเมก้าเจ้าของห้องหย่อนตัวนั่งลงบนเตียงหน้าเงยเชยคางถาม นี่นาย กำลังชวนให้ฉันนอนด้วยอย่างนั้นเหรอ มุมปากเผลอขยับยกขึ้นอย่างไม่ทันรู้ตัว ก็คุณนาวีอุตส่าห์เดินขึ้นมาหาผมบนห้อง ถ้าผมไล่ให้คุณเดินกลับลงไปอีก มันคงจะใจร้ายเกินไปอีกอย่างตอนนี้ดึกมากแล้วด้วย ผมว่ายน้ำติดต่อกันตั้งสองชั่วโมงเหนื่อยแล้วก็รู้สึกเพลียมาก คงไม่มีแรงเดินลงไปส่งคุณจนถึงห้องนอนแน่ๆมือหนึ่งยกขึ้นมาบีบนวดกล้ามแขนเป็นมัดๆของตัวเอง นายดูเพลียมากจริงๆ ถ้าอย่างนั้นฉันจะนอนที่ห้องนี้คอยดูแลนายดีหรือเปล่า แต่คุณเป็นนายจ้างผมเป็นแค่ลูกจ้างเท่านั้นเองผมเกรงใจจังเลย ร่างสูงกระตุกปมผ้าเช็ดตัวแล้วปล่อยมันลงไปกองอยู่บนพื้นห้องจากนั้นถอยกระทดพาตัวเองกลับไปนอนบนเตียงเอียงหน้าหันมาหาเจ้านายนายจ้างที่ดีก็ควรใส่ใจดูแลลูกจ้างไม่ใช่เหรอ เจ้าของบ้านขยับขึ้นไปบนเตียงหยิบหมอนหนุนใบหนึ่งยกขึ้นมาวางพิงไว้จากนั้นตัวเองนั่งพักวางแผ่นหลังทับลงไปเหยียดขายาวในท่านั่ง ตามปกติธรรมดาโอเมก้าเมื่อกำลังตกอยู่ในภาวะช่วงฮีทประจำเดือน จะพยายามเอาตัวเองให้ออกห่างจากอัลฟามากที่สุดเพราะถือเป็นช่วงอันตรายแต่เมื่อช่วงค่ำโอเชียนฉีดยาเข้าเส้นไปแล้วหนึ่งเข็มแถมเมื่อครู่ยังฉีดย้ำลงไปอีก หากเป็นช่วงเวลาปกติฤทธิ์ของมันจะสามารถกดฟีโรโมนให้อยู่ได้ไปจนถึงเช้า เขาจึงตัดสินใจยอมให้เจ้านายเข้ามาใกล้ถึงเพียงนี้ ปกติเวลานอนนายไม่ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ทุกคืนเหรอ สายตามองลงต่ำไปยังท่อนล่างเปลือยมือวางลูบลงบนหัวไหล่ลาดลงไปจนถึงกล้ามแขน ปกติใส่ครับแต่คืนนี้ไม่อยากใส่ ตาหวานเหลือบสูงขึ้นมามองเจ้าของมือก็จะใช้ซอกคอหนีบมือนุ่มนั้นไว้ไม่ยอมให้เจ้าของชักกลับ ตัวนายเย็นจังเลย ลำตัวตั้งตรงเมื่อครู่นั้นค่อยๆเลื่อนขยับเอนลงมาอย่างช้าๆแต่ทว่ายังคงไม่ยอมนอนราบลงไปในระดับเดียวกัน แก้มกดลงบนหน้าผากเย็นเฉียบจากนั้นค่อยๆเคลื่อนขยับหันสันจมูกเขี่ยไปมา คงเพราะว่ายน้ำนานไปหน่อยนะครับ ใบหน้าช้อนเงยขึ้นมามองจมูกโด่งยกสูงแต่ส่วนปลายปัดป่ายไปมากลีบปากทั้งสองแต่สัมผัสรับรู้ถึงความนุ่มละเมียดละไม หนาวไหมมือซึ่งถูกซอกคอหนีบติดอยู่ขยับลูบปลายคางตาหวานก็ลงไปประสานเข้าหากัน หนาวครับ หนาวแล้วทำไมไม่ห่มผ้า ผมเหนื่อยมากไม่มีแรงดึงผ้าห่มเลย ว่ายน้ำในตู้ได้ตั้งสองชั่วโมงวิ่งบนลู่หรือก็ตั้งยี่สิบกว่ากิโล แต่กลับไม่มีแรงลุกไปดึงผ้าห่มมาคลุมตัวเนี่ยนะ ตามองเลยลงไปยังจุดใต้ต่ำกว่าเอว ก็ตอนนี้เลิกงานแล้วแรงก็เลยหมด แล้วจะทนนอนหนาวอย่างนี้เหรอ คุณนาวี ช่วยให้ความอบอุ่นกับผมหน่อยได้หรือเปล่าครับ ไม่ยักก็รู้ว่าฉันจะมีลูกจ้างขี้อ้อนขนาดนี้ นะครับ คุณนาวีเมตตาผมหน่อยเถอะนะดวงตาคมก้มลงมองท่อนอกเปลือยไล่เลื่อยลงไปจนถึงสะดือ สายตาสะดุดหลุมเล็กบริเวณหน้าท้อง โอเชียน ครับ เสียงพร่าตอบกลับมาในทันที ไหนบอกว่าหนาว ผมหนาวจริงๆนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นไม่เชื่อคุณนาวีลองดูสิเห็นไหมครับว่ามือแข็งขาแข็งแล้วก็ไอ้นั่นก็แข็ง ตาซื่อมองกลับมาอย่างหน้าหยิก <laughs> สงสัยฉันคงต้องหักค่าตัวนายซะแล้วล่ะเดือนนี้ ผมยอมให้คุณหักมากกว่าเงินเดือนอีกนะครับ นาวีขยับตัวลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆจากนั้นเอื้อมมือลงไปจับชายผ้าห่มตวัดขึ้นมาคลุมให้พ่อหนุ่มร่างเปลือยที่เวลานี้ขยับมานอนเบียดจนอกชิดติดกับตักกว้าง ทำอะไร ปากถามแต่มือวางโอบไหล่แล้วดึงให้คนตัวเย็นซุกใบหน้าเข้ามาหา ปกติแล้วผมติดหมอนข้างมากเลยจะเป็นอะไรไหมครับถ้าหากคืนนี้ผมจะยืมแขนของคุณนาวีสักข้าง มากอดแทนหมอน หน้าเอียงวางแก้วลงไปบนท่อนแขนใหญ่ ปกติแล้วฉันนอนคนเดียวจนชิน และก็ไม่ชอบให้ใครแตะเนื้อต้องตัวสักเท่าไหร่ แต่คืนนี้ฉันมาอาศัยห้องของนายนอนนี่นะ ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยคงไม่เป็นไร แล้วคุณยังไม่ง่วงเหรอครับ โอเมก้าซึ่งถูกฤทธิ์ของยากดฮอร์โมนเริ่มรู้สึกถึงเปลือกตาที่หนักอึ้งมากขึ้นทุกที ฉันมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะ ถ้านายง่วงก็นอนเถอะนะ ครับ ผมง่วงจังเลย แขนข้างหนึ่งสอดอ้อมไปด้านหลัง รั้งเอวหนาให้ขยับมาใกล้ มือข้างหนึ่งประคองฝ่ามือนุ่มมาจุมพิษแผ่วเบา ปากขยับเลื่อนจูบไปยังข้อพับข้อมือ โอเชียน ตัวคุณหอมจังเลย ต้นคอยกยื่นสูง เผยอริมฝีปากอย่างเชื้อเชิญ กลีบปากสีอ่อนห่างไปเพียงไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือช่างเย้ายวนชวนให้อัลฟาซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนั้นถูกกระตุ้นด้วยฟีโรโมนของโอเมก้าผู้ปราศจากตัวตน สัญชาตญาณนักล่าในตัวเหมือนมันกำลังสะบัดหัวสะบัดหาง อยากกระโจนขย่ำปล้ำจูบคนที่กำลังเรียกร้องขอจูบจากเขา สัมผัสนุ่มคลึงลงมาอย่างแผ่วเบา ปลายลิ้นยาวเรียวลีแลบเลียละเลียดชิมรสชาติหวานก่อนที่มันจะถูกสอดผ่านช่องว่างเล็กเข้าไปสำรวจโพรงปากอันอุ่นชื้น หวานจังเลยคุณนาวีรู้ตัวไหมครับว่าคุณน่ะปากหวานมากๆเลยนะครับ ทั้งหวานทั้งหอม ปลายนิ้วไล่สัมผัสไปบนริมฝีปากนุ่มอย่างช้าๆ ปากนายก็หวานเหมือนกัน ลมปากก็หวาน รสชาติก็หวาน แต่ คิ้วเข้มสองข้างขมวดเข้าหากันนิดๆแต่อะไรอย่างนั้นเหรอครับ แต่ฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย อัลฟากดจมูกซ้ำลงไปมาจูบตรงซอกคอแคบแล้วปกติคนเราต้องมีกลิ่นอะไรด้วยอย่างนั้นเหรอครับ ดวงตาซื่อหลุบต่ำพยายามเก็บงำซ่อนความลับจากอัลฟาแน่นอนว่ายาปฏิชีวนะมันไม่ได้กดแค่กลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้าแต่มันเก็บทุกกลิ่นแม้กระทั่งเหงื่อใครกลิ่นกายทั่วไปก็ไม่มีเหลือเลย แปลกจังเลย นาวีกดจมูกจูบแก้มของคนในอ้อมแขนซ้ำทั้งซ้ายขวา แปลกอย่างนั้นเหรอครับ ฉันยังไม่เคยเจอใครที่ไร้กลิ่นอย่างนายมาก่อน คุณนาวีคงไม่คิดว่าตัวผมจะมีกลิ่นกุ้งหอยปูปลาสาหร่ายทะเลติดตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ เปลือกตาหนักพยายามปรือขึ้นมาแต่มันก็ทำได้ยากเหลือเกิน ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย เอาละ ดูเหมือนนายคงง่วงเต็มทน ฉันจะไม่ชวนคุยหรอกนะ นอนได้แล้ว คุณนาวีครับ เฮ้ คุณเป็นหมอนข้างใบที่อุ่นที่สุดเท่าที่ผมเคยกอดมาเลย ประโยคงัวเงียแผ่วลอยมา ก่อนที่ทุกอย่างจะตกเข้าสู่ความเงียบงัน นาวีเอียงคอมองเปลือกตาบางของคนหลับสนิท แอบพินิจพิจารณาอะไรในใจอยู่เงียบๆ กระทั่งประตูห้องนอน ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าของห้องปิดล็อกอย่างดี ถูกเปิดออก พร้อมกับเลขาส่วนตัวของเขาก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ยินดีนัก ออกไป คำสั่งอันไร้เสียง มีเพียงมือข้างหนึ่งยกขึ้นมา จากนั้นนาวีเพียงสะบัดปลายนิ้วมือเล็กน้อย สองถึงสาม ครั้ง ก็จะเอนแผ่นหลังลงไปวางท้ายทอยทับกับหมอนหนุนนุ่มนิ่ม ชาร์กเพียงพยักหน้ารับคำสั่ง จากนั้นเดินถอยหลังก้าวกลับออกไปทางเก่า ห้องนอนที่เคยมืดมิด เวลานี้แสงสว่างของวันใหม่กำลังค่อยๆโบกมือไล่ขับความสลัวลูๆลางๆให้ค่อยๆห่างออกไป เงือกหนุ่มนอนขยับกอดรัดร่างอุ่นเอาไว้ราวกับกลัวว่าหมอนข้างมีกล้ามเนื้อจะหายไปอย่างนั้น Good morning ครับ เจ้าของแพรขนตาหนาสีดำครับแหงนคอขึ้นไปหาเจ้าของท่อนแขนใหญ่ ซึ่งตนใช้ประโยชน์จากมันต่างหมอนมาตลอดคืน อรุณสวัสดิ์ นอนหลับสบายดีหรือเปล่า หลับสบายที่สุด แล้วก็ฝันดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ แล้วคุณนาวียังไม่หลับบ้างเลยล่ะครับ ฉันนอนไปนิดหน่อย นายไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันชินแล้ว ดูตาคุณสิ แดงไปหมดแล้ว คนเพิ่งตื่น ขยับยกข้อศอกดันตัวเองขึ้น มือหนึ่งยื่นไปลูบหางคิ้วเข้ม เจ้าของดวงตาก่ำแดง ค่อยๆดึงเปลือกตาปิดลงมาอย่างช้าๆ ก่อนจะสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งนุ่มหยุ่น กดประทับจูบลงมาบนเปลือกตาทั้งสองข้างอย่างแผ่วเบา ตอนเนี้ยผมตื่นแล้ว เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าคุณบ้าง คุณนาวี นอนสักหน่อยนะครับ เอาอย่างนั้นเหรอ ตาแดงแต่หวานฉ่ำหันไปถาม เอาอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้น โอเชียน นายจะใจดีให้ฉันยืมแขนสักข้างได้หรือเปล่า เพื่อคุณ ผมสละให้ได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ฝ่ามือทาบลงไปบนแผงอก จากนั้นช้อนท่อนแขนลงไปรองด้านหลังท้ายทอยใหญ่ ประคองให้อีกฝ่ายล้มตัวลงมานอนในท่าสบาย แล้วรีบเดินไปลูดปิดดึงผ้าม่าน เพราะไม่ต้องการให้มีแสงสว่างใดๆ ลอดผ่านเข้ามา โอเชียน นิ้วชี้ถูกยกขึ้นมาคั่นตรงกลางระหว่างริมฝีปากสองคู่ ส่งสัญญาณให้รู้ว่าต้องการให้อีกฝ่ายนอนเฉยๆ อืม ริมฝีปากคู่แรกเบี่ยงหลบจากนั้นประกบแลกจูบระหว่างกัน เพียงไม่นานทุกอย่างภายในห้องนอนมืดก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบ มีเพียงเสียงของเครื่องปรับอากาศซึ่งมันติดอยู่บนฝ้าเพดานห่างไป ส่วนลมหายใจแผ่วเบาเข้าออกสม่ำเสมอนั้นเรียบสงบ ไหนว่าเป็นคนหลับยากไง โอเมก้าขยับชายผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้นายจ้างจากนั้นหันซ้ายหันขวาเปิดลิ้นชักหนึ่งดึงออกมาแล้วแกะยาเม็ดเล็กออกจากแผงแยงยัดมันเข้าใส่ไปในปาก เป็นจังหวะเดียวกับมีเสียงเคาะเบาๆมาจากประตูหน้าห้อง โอเมก้ารีบเก็บยากดฮอร์โมนเก็บเข้าไปในที่ซ่อนอย่างเดิมจากนั้นลุกเดินไปเปิดประตูทั้งที่ยังไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า คุณชาร์กมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่ามาตามให้ผมลงไปดำน้ำคุณนาวีล่ะ สีหน้าไม่พอใจ ลดระดับสายตาลงไปมองเครื่องใช้ที่มันไร้สิ่งปกปิด ยังไม่ตื่นครับ นายกำลังวางแผน คิดจะทำอะไรกันแน่โอเชียน สายตามองผ่านเลยเข้าไปยังตำแหน่งเตียงนอนซึ่งเวลานี้มีเจ้านายอัลฟากำลังนอนหลับอย่างสบาย วางแผนผมเนี่ยนะครับจะวางแผนอะไร จำได้ไหมว่าเมื่อวานฉันบอกอะไรนาย จำได้ครับแล้วคุณล่ะจำได้หรือเปล่า ประกายตาสดใสจุดประกายสว่างวาบขึ้นมาในทันที อะไร เสียงแข็งตวัดหวน นี่ห้องผม ผมยังคงยืนอยู่ในที่ของผม รอยยิ้มเยาะเย้ยอย่างคนขี้เล่นยั่วอีกคนให้โมโห เฮ้ย อย่าทำเป็นลำพองนักนายก็แค่ ของใหม่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็หมายความว่ามีใครบางคนกำลังตกอยู่ในสถานะของเก่าสินะครับ นี่นาย ถ้าคุณนาวีตื่น ผมจะจัดการเองอาจจะเที่ยงหรือว่าบ่ายผมไม่มั่นใจ วันนี้ช่วงค่ำ คุณนาวีมีงานสำคัญมากต้องไปจัดการ ห้ามให้ตื่นเกินบ่ายโมงเข้าใจไหม เลขาหน้าบูดเดินหายไปพร้อมกับกลิ่นอัลฟารุนแรง โอเชียนโอเมก้าวัยยี่สิบห้าปีเดินถอยกลับไปสอดตัวเองเข้าไปยังใต้ผ้าห่มอุ่น จากนั้นขยับย้ายหัวลงไปนอนหนุนแขนอัลฟาหนุ่มใหญ่แล้วผล็อยหลับไปเพราะยังมีอาการอ่อนเพลียเพราะอยู่ในช่วงฮีทของรอบเดือน อืม วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขจริงๆเลย ทำไมเหรอ ผมได้นอนเต็มอิ่มนะสิครับ แล้วนี่คุณนาวีตื่นนานแล้วเหรอครับ ตื่นได้สักพักแล้ว กำลังคิดว่าจะกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องสักหน่อย แล้วทำไมยังไม่ไปล่ะครับ ก็เพราะว่ามีใครบางคน นอนทับแขนฉันอยู่ เจ้าของท่อนแขนพับข้อศอกดึงศีรษะเล็กให้เข้ามาซุกอยู่ตรงกลางระหว่างอก จากนั้นฝังจมูกลงไปบนแก้มบุ๋ม ไม่เห็นจะยากเลยนี่ คุณนาวีก็แค่ตัดหัวคนคนนั้นทิ้ง เท่านี้ก็ยกแขนออกได้แล้ว โอเมก้าแหงหน้าระลื่นยิ้มสดใส ฉันไม่ใจร้ายกับเขาขนาดนั้นหรอก เอาละ ผมคืนแขนให้คุณแล้ว ถ้าคุณอยากจะไป ก็ไปเถอะครับ ผมไม่รั้งไว้หรอก ไม่ไปอ่ะ ฉันยังไม่อยากไป มือเกี่ยวเอวรัดแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม <laughs> คุณนาวี แต่เลขาของคุณบอกกับผมว่าคุณมีงานสำคัญมากเย็นนี้นี่ครับ ชาร์กมาที่ห้องนี้เหรอ เจ้านายอัลฟานึกไปถึงใบหน้าบึ้งตึงของเลขาส่วนตัว ชาร์กรับใช้ใกล้ชิดเขามานานหลายปี อาจเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้จัก รู้ใจ รู้อุปนิสัยใจคอเขามากที่สุด อีกทั้งซื่อสัตย์ไว้ใจได้ เขาจึงขยับเลื่อนตำแหน่งจากบริการดคอยเดินตาม มาเป็นเลขาผู้ช่วย และความใกล้ชิดทำให้อาจมีบ้างบางครั้ง บางคราว ที่เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งบนเตียง แต่มันก็เป็นเพียงแค่เซ็กชั่วครั้งชั่วคืนเท่านั้น ตามประสาคนหนุ่มทั่วไป ครับ ตอนที่คุณหลับอยู่ คุณนาวีครับ ระหว่างคุณกับคุณชาร์ก เอิ่ม ตาหลีมองเจ้านายเหมือนยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะถามออกไปดีหรือเปล่า นายกำลังสงสัยเรื่องฉันกับชาร์ก ก็ผมไม่ชอบแยกของใคร ไม่อยากเป็นมือที่สาม ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปแทรกตรงกลางความสัมพันธ์ของใครทั้งนั้น อีกอย่างดูท่าทางเขาจะห่วงคุณมาก ชาร์กน่ะเขาหวงและเป็นห่วงฉัน แต่ทุกอย่างมันก็อยู่ในขอบเขตฐานะที่เขาเป็นบอดี้การ์ดของฉันเท่านั้น คุณแน่ใจเหรอ เพราะทำกลับไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย แน่ใจสิ อย่างน้อยสำหรับฉัน ชาร์กเป็นเลขาที่ซื่อสัตย์ทำงานดี เป็นบอดี้การ์ดที่มีฝีมือมากคนหนึ่ง เอาล่ะ เลิกสนใจเรื่องของคนอื่นได้แล้ว นายมาอยู่ที่นี่ได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว เคยออกไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่า นาวี ขยับลุกขึ้นมานั่งในท่าสบาย แต่ทั้งแขนทั้งมือยังกอดก่ายไม่ยอมปล่อยร่างของเงือกหนุ่มให้เป็นอิสระ นอกจากยิม ห้องอาหาร ชายหาด ผมก็แค่กระโดดลงไปว่ายน้ำเล่นในทะเล ดำน้ำดูนั่นดูนี่ไปเรื่อย ผมจะไปไหนได้ล่ะครับ บอดี้การ์ดคุณยืนคุมซะทุกประตูขนาดนั้น ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันจะพาเธอออกไปเอง คุณนาวีจะพาผมออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอครับ ไปไหนเหรอ คนที่ยังไม่เคยเดินออกไปพ้นแนวรั้วของตัวบ้านใหญ่ ยิ้มอย่างมีความหวัง คืนนี้ฉันต้องไปงานกาล่าดินเนอร์ เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ของฉัน ฮะ งานกาล่าดินเนอร์อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมขอปฏิเสธดีกว่า ยิ้มเมื่อครู่หุบเหี่ยวลงในทันที ทำไมล่ะ คุณนาวีอย่าลืมสิครับ ผมเป็นแค่นายเงือกรับจ้างดำน้ำครับ ไม่ถนัดงานสังคมชนชั้นสูงของพวกนั้นหรอก แต่สำหรับฉัน งานก็คืองาน คนก็คือคน ไม่มีคำว่าชนชั้นที่สูงหรือว่าต่ำ คำตอบเฉียบขาดปรับสีหน้าสลดเป็นสดใสขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นมันก็คงยังไม่อาจปัดเป่าความคิดกังวลของคนที่เกิดมาในสายเลือดของโอเมก้าอย่างเขาได้ นั่นมันเป็นความคิดของคุณคนเดียวนี่ครับ ส่วนคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น อีกอย่างถึงผมไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงด้วย สิ่งที่นายต้องทำคือการเดินอยู่ข้างฉันเท่านั้นก็พอ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe และที่สำคัญถ้าใครอยากสนับสนุน ก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของทางพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่ให้เสียงภาคโดยน้องไก่